สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ช่องไทเลยจะมาแบ่งปันบอนสีนะคะ ช่องไทเลยจำหน่ายบอนสีแบบกระถาง4 นิ้วนะคะ ถ้าเป็นกระถางก็ กระถางละ50 บาทนะคะ ค่าจัดส่ง70 บาท เราใช้บริการ KEX มีปลายทางนะคะ เป็นขนส่งเอกชนนะคะ และก็จำหน่ายบอนสีแบบล้างรากนะคะ ตอนนี้จัดโปร 15 ต้น 270 รวมส่งนะคะ ต้องรับขั้นต่ำ15 ต้นนะคะ 270 รวมส่ง แต่ถ้าท่านรับมากกว่า 15 ต้นก็ จ่ายค่าส่ง เท่าเดิมนะคะ คือ 70 บาท นะคะ ก็ คิดเฉพาะราคาบอนเนาะ มาไวๆกันเลยนะคะ พี่กุณทองเนาะนะคะ รัตนสินเนี่ยเดี๋ยวป้ายเดี๋ยวไม่ป้ายท่านก็เอาไปเลี้ยงเอา มี เรามีอะไรนะตาละเมกุสุมานะคะ ไม่ค่อยเอามาขายเท่าไหร่ มันหมด ก็มีนี่แหละนะคะ เดี๋ยวล้างรากให้นะคะ นกน้อยนำโชค พิษณุโลกนะคะ แล้วก็ นางกิรินีเทวี นางสงกรานต์เหลือตัวเดียวนะคะ จูกัดเหลียงตับสามก๊กเนาะ นางพลิ้วเลือด ไหม ชายชนก็ป้ายบ้างไม่ป้ายบ้างก็มีหลอดใหม่นี่เห็นไหมใบแรกๆมาไม่ป้ายแต่หลอดใหม่เขาจะป้ายอ่ะนะคะ ก็เอาไปลุ้นเอาเนาะ นางวาลีนะคะ หมากันทกะ มัคควานลังสรรค์นะคะ แล้วก็มีขุนศรีโคชคงก็ต้นเล็กลงมาหน่อยนะคะ หนุมานอาสา เท้าจันทชน ปางนาคปลกนะคะ โจโฉ ตับสามก๊กเหมือนกันกับจูกัดเหลียงนั่นแหละ ใครสะสมก็รับไปด้วยกันเลยนะคะ ชาละวัน ยักษ์เบญกาย บางใหญ่ นะคะ มีพลายเพชรเนี่ยขุนช้างขุนแผนนะคะ หนุมานเชิญธง เราก็มีหนุมาน2 ตัวเนาะ บอเงิน งามวงวานอย่างละกระถางนะคะ เท้าพันตาพระนคร ก็ตับไกรทองนะ เรื่องไกรทองก็จะมีเท้าพันตาแล้วก็มีชาละวันเนาะ พริกกับเกลือ พริกกับเกลือ พญาครุฑ นะคะ มีต้นใหญ่กว่านี้อยู่นะคะ พระโมคคัลลานะ ยอดมงกุฎด่างจนเหลืองเลยนะคะ หมอชาญยุทธกลมดิกเลยนะคะ มหาราชแผงแดงนะคะ ก็มี นี่อะไร พลายจันทร์ขุนช้างขุนแผนก็จะมีพลายจันทร์มีพลายเพชรมีพระวายเนี่ยสวยๆเนี่ยนะคะ มีฮกหลง รู้สึกว่ามีม้า สีหมอกนะคะม้าสีหมอก มีพระราม เรื่องรามเกียรติ์ก็มีพระรามมีหนุมาน นะคะ ขุนสามชนยุบไปขึ้นมานะคะแต่ใบเขาเล็กอยู่ หัวน่าจะไม่ใหญ่ถ้าใบเล็กเนาะ เพชรบ้านปทุมแผลงหลวงราชเสน่หาสีชมพูสวยๆเทพอัสดงนะคะ ตอนนี้มีตับจังหวัดก็จะมี อ่างทองประจวบคีรีขันธ์บึงกาฬ หนองบัวลำพูนะคะ จะมีเรียกทรัพย์อยู่กระถางหนึ่งมี อุสามณีอยู่กระถางหนึ่งนะคะ ไก่ก็มีไก่ราชาวดีไก่ อมรินทร์ นะคะ มีพระยาครุฑเนี่ยต้นใหญ่ๆรับไปเลยนะคะ มีนางเรไร นางมนโท กระถางหนึ่งนะคะอย่างละกระถาง มีนางไหม ป้ายมีพรมณีใบใหญ่ๆใครจะรับไปเลี้ยงนะคะ มีเจ้ากรุงอังวะ มี นางสุชาดา ถ้าตับพุทธประวัติเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าก็ในส่วนเราก็จะมีนางสุชาดาพระโมคคัลลานะม้ากันทกะเนี่ย นะคะ รับไปเลี้ยงให้เป็นตับไปเลยนะคะ พรพระล่วง นะคะแล้วก็มีท้าวสหเดชะ มี ราชินีเงินแสนใบแดงๆนะคะแล้วก็มีเรืองพระนารายณ์นะคะมี เดี๋ยว องค์หญิงทอฝันนะคะ มีกวนอิมเจ้าแม่กวนอิมเนาะ หริภุญชัยนะคะ ถ้าไก่ก็นอกจากไก่ราชาวดีไก่อมรินทร์ก็จะมีไก่แก้วตัวงาม นะมีไก่ แก้วตาเสือ มี นี่อะไร ไก่สุดสงวนอยู่กระถางหนึ่งนะคะ ตับจังหวัดรวมสุราษฎร์ธานีไปด้วยเนาะ เดี๋ยวตรงนี้ อันนี้ไก่ฮาวายนะคะ ไก่ฮาวายกระดูกขาวเนาะ ไม่มั่นใจว่าอันนี้ไก่อะไรอะ่ะหลบๆอยู่แต่มันสองก้านอะ่ะ น่าจะเป็นไก่มงคลแต่มันต้นเล็กอยู่นะคะ หงเหิน นะคะหงเหินมีนายมั่นปืนยาว ใบก็ย่อมลงมาละนะคะ ต้นโตๆออกไปละ ขุนสัน นางเสือดาวนะคะ นี่นางไหมต้นนี้ต้นโตแสดงว่าหัวใหญ่ นะคะหัวใหญ่แล้วก็ หัวก็อาจจะ เริ่มเปื่อยนะถ้าใหญ่มากกว่ากระถางเนี่ยเห็นไหมเขาคลี่ใบออกมา รับต้นนี้ไปเลยเนาะแต่ใบแรกเนี่ยจะเปื่อยละนะคะ ใบใหม่มาสวยเลย เกอิชา เกอิชาสวยมาก นี้พญาครุฑอีกต้นหนึ่งของเรานะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ